เล็กน้ำหนักน้อยๆครับเป็นยอดมวยเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งครับ เมื่อวันนั้นวัยสามสิบปีครับคู่ต่อกรยี่สิบ ร้อยเจ็ดสิบหกได้ครับ ชาวต่างชาติ แต่ว่าความมั่นใจร่างกายอาวุธ
ก็ โทมัสคอกบอกไม่กลัวครับวันนี้ถ้าชนะก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นบันไดดาราครับปูไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคตได้เลย
ด้วยครับ เล่นกีฬาก็เหมือนกันครับพัฒนาเร็วครับเอาครับ เจอปรมาจารย์เจอยอดมวยเจอครูมวยกระใจมันจะนิ่งมากขึ้นครับ ผ่านฤทธิเดชไปได้นี่แม่
โอ้โหบวกกับปั้นกันครับ อ่ะนานๆทีก็เดินขู่บ้างครับโอ้โหฟันศอกซ้ายเข้าไปครับวันนี้ต้องงัดเอามาโชว์หน่อยครับ
โอ้โห
ไต่ซ้าย
แต่ขยองขวังโขง เพชรบุญชูนี่แม่ เป็นเครื่องหมายการันตีครับใคร
เสร็จแล้วผล่าออกมา ปักศอกเข้าไปครับโอ้โห แม่ โอ้โหเข้ามาเจอซ้ายครับต้อง หนีออกไปนะครับหมัดขวาอีกทีหนึ่ง แม่เข้ามาไม่ดูสามดูสี่นี่เจ็บฟรีครับ ดันไปครับโอ้โหแข้งขวาเฉียวไปนิดเดียว อีกคนหนึ่งก็กระหายในชัยชนะนะครับอีกคนหนึ่งก็โอ้โหต้องบอกว่าเก๋าประสบการณ์ บุกเข้าไปครับต่อย โอ้โหก้าวแล้วเสียบ ดันแขนไล่แขนโอ้โห้
โอ
นี่
โอ้โหหักศอกซ้ายครับ ตั้งศอกไว้ดันไว้ ตีได้ไหมเสียบอ้าว ทิศทางเดียวกันกลับกันครับต้องชมโทมัสคอกนะครับ นักมวยจากไอร์แลนด์ยืนต่อกรกับฤทธิเดชได้ขนาดนี้แม่ สองโป้งแปดไหลไปเลยครับแบบนี้ครับผ่านฤทธิเดชมาแล้วไม่ต้องกลัวใครแล้วครับเจอใครก็ได้ครับ ติดอีกนิดเดียวครับ
โอ้โหเสียบซ้ายหนักๆครับ เข้ามาโอ้โหก้าวแล้วเสียบครับเข่าซ้ายไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยครับฤทธิเดชครับ มืออาชีพเขาทำแบบนี้ ล็อกมาตี โอ้โหทำไม่โตก็เจ็บฟรีเลยครับโทมัสคอก เดินลูกไล่เข้าไปครับโอ้โหวางแข้งซ้าย โอ้โหหมัดซ้ายดูครับหนึ่งสองสาม แล้วก็ใช้แรงเยอะซะด้วยครับโทมัสคอก คอกจะต้องไปเรียนรู้ก็คือประสบการณ์เลยครับ จะต้องเจอกับมวย ดูภาพช้าครับ โอ้โหนี่เขาไปจูบหมัดซ้ายเต็มๆเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไร ยังทนได้ครับลูกนี้ นี่บวกหมัดขวานะครับ
ก็โดนเหมือนกันนะครับฤทธิเดช
To the final fight number eight this evening. Give it up for our winner from the red corner.
ฤทธิเดชเพชรเกียรติเพชรครับเอาชนะคะแนนโทมัสคอกจากไอร์แลนด์ครับ ผ่านไปชิงชนะเลิศในมวยรอบ Series of Champions ครับ